ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไปที่กระดิ่ง กดไปที่ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ไปชมกัน สวัสดีครับ ผม BaipoolWaveZing หนึ่งหกแปดนะครับผม ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว BaipoolWaveZing ที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ ฮ่ามา มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับนี่มา วันนี้ ผมจะพามาเปิดแบ่งปันให้เลยนะครับ จากพระที่ผมเก็บไว้ที่ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้เอ มาเปิดหัวด้วย เลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นี่เลยครับ รุ่น รุ่นอะไรครับ รุ่นอะไรเอ้ยฉลองนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อ่า ชื่อเต็มๆก็คือร้อยปีฟ้าประทานนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ นี่วัดจัดสร้างยังไงก็แรงครับ แค่ตอนนี้ก็แรงแล้วนะครับ จะมีอยู่สองเนื้อมั้งนะครับ ที่เป็นงานหน้ากากนะครับ ก็คือจะสอดไส้ด้านหลังเหรียญเป็นรูป รูปองค์ทั้งตัวของหลวงพ่อนะครับ ก็ผมไปดูมาราคาโหเล่นกันหมื่นกว่าแล้วนะ อ่า ราคาหมื่นกว่าแล้วนะครับ ที่เป็นเหรียญสอดไส้นะครับ สวยมากผมเจอมาแล้วสวยจริงนะครับ แต่ราคาแรงไม่ไหว นี่ มาเปิดก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ รุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินซาติน หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ที่รู้ๆคือเนื้อเงินลงยาจีวรนะครับ นี่ดูหลังขุด โอ้โห สวยมาก นี่มาผมจะเปิดแบ่งปันมาชมกันใกล้ๆกัน โอ้โห สวยงามทุกจุดนะครับ อือหือ ดูครับ อ่า น่าจะซาตินแล้วนะครับ เนี่ยมันมีคราบดำๆนะครับ โห สวย สวยจริงนะครับ ดูรายละเอียดตรงยันนะครับ โอ้โห แล้วผมชอบ ชอบการคุยพื้นหลังมากเลยนะ พี่ๆเพื่อนๆลองดูนะครับ โอ้โห สวย นะครับ นี่ อือหือ ลงยาจีวรเนียนๆ งานวัดสร้างเลยนะ งานวัดสร้างเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ มองอย่างนี้จะเหมือน ไม่ชัดหรือเปล่า นี่ ลงกล้องเลย เป็นเหมือนผมตอนแรกเลย พอได้เจอเหรียญจริงปุ๊บ แล้วมานั่งส่อง โอ้โห ดูความรายละเอียดนะครับ คือวัดจัดสร้างแบบละเอียดมากๆนะครับทุกจุดชมมันใกล้ๆ เออ เห็นไหมครับ คือแบบโหรายละเอียดคือดีมากๆนะครับ ของรุ่นฟ้าประทานนะครับ นี่รุ่นนี้ถ้าเนื้อเงินนะครับเขาจะตอกเป็นแบบนี้เลย ผมไม่แน่ใจนะว่า สัญลักษณ์นี้คืออะไรนะครับแต่ที่รู้ๆคือ เนื้อเงินจะเป็นสัญลักษณ์ตอกนี้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็ตอกพอพานเป็นรูปพันยศนะครับ องค์นี้เลขโค้ดหนึ่งสามเก้าแปดนะครับหนึ่งสามเก้าแปดนะครับ นี่สวยๆเลย โหดู ดูความโอ้โหเป็นไงครับพี่ๆเพื่อนๆ สุดจัดนะครับ มาเปิดกันเลยองค์นี้นะครับ ผมขอเปิดในราคาที่ สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับ สองพันแปดร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีนะครับนี่ถ้าถูกใจก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเสียบนะครับ นี่ มาทีนี้มา รุ่นมงคลหนึ่งหกแปดกันดีกว่ารุ่นแรก นี่มาผมแบ่งปันให้เลยนะครับ นี่สวยมากเหรียญนี้สวยจริงนะครับแถมเลี่ยมกันน้ำแล้วด้วย นะครับเลขแปดตัวเดียวนะครับอันนี้เป็นเนื้ออ่าอัปปาก้าอ่าอัปปาก้ายาน้ำเงินขอบแดงนะครับเลขโค้ดแปดตัวเดียวนี่มาชมกันใกล้ๆเลย เป็นไงครับ จมูกเหมือนจะไม่ได้แตะนะครับเหมือนมันเป็นที่มุมกล้องนะครับนี่ชมใกล้ๆ โอ้โอ้ เหมือนเป็นที่มุมกล้องนะครับ นี่มา คือสวยมากนะครับเหรียญนี้ แล้วการลงยาคือยาพื้นหลังเงาสุดๆนะครับ นี่คือพระองค์นี้ได้มาปุ๊บเลี่ยมกรอบเลยนะครับไม่ปล่อยเซอร์นะครับ เพราะว่าผมชอบเลขตัวเดียวมากๆนี่มาชมด้านหลังกัน นี่เลขแปดตัวเดียวนะครับ โอ้สุด สุดจริงนะครับนี่หลังสายฟ้านะครับ ตอกพอพานชัดเจนนะครับ นี่ดูไก่โอ้โห มาลองอันอันกล้องอันเล็กมั่ง อือหือ โอ้โหสุดจริง นะครับ เลขแปดตัวเดียวนะครับมาองค์นี้ผมขอเปิดในราคา ราคาที่ สี่พัน ห้าร้อย รวมส่งให้ฟรีนะครับ สี่พันห้าร้อย รวมส่งให้ฟรีนะครับ อ่า ถ้าถูกใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณครับ นี่ ทีนี้มา ดูเหรียญต่อไปของรุ่นหนึ่ง นี่มา ผมแบ่งปันให้เลยเหรียญนี้ บอกได้เลยว่าจมูกหูยสวย นะครับ เหรียญนี้ อ่า เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับ เป็นลังกรรมการเลขโค้ดหนึ่งห้าแปด แต่ประเด็น นี่ น่าจะ น่าจะได้ดูจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่ประเด็นเหรียญนี้เป็นบล็อก ไก่หนุ่ม อ่า สุด โอ้โอ้ไม่ชัด อ่า สุด สุดจริงนะครับ นี่ตอนแรกผมกะเก็บนะ เพราะว่าผมมีอยู่สองเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งคือหนึ่ง อ่า เลข เลขโค้ดห้าแปด เหมือนกันเลย คือสุดมาก เห็นไหม เป็นบล็อกไก่หนุ่มทั้งสองเหรียญนะครับ อ่า แต่ห้าแปด เอ้ย ห้าสี่ ผมขอเก็บไว้ก่อน นะครับ มาแบ่งปันเหรียญห้าแปดกันเลยหนึ่งห้าแปดนะครับ เป็นบล็อกไก่หนุ่มมาชมจมูกก่อน หาว่าโม้ <laughs> นี่ โอ้ยสวยมาก สวยจริงนะครับ แล้วดูลงยาหลังพื้นโคตรเงา นะครับ นี่ขนาด รุ่นนี้ครบรอบหนึ่งปีไปแล้วนะครับ ของวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับ นี่ เพิ่งครบรอบไปเลยนะครับ ครบรอบหนึ่งปีของรุ่นนี้นะครับ สุด สุดจริง หาชมเลขโค้ด นี่นะครับ หนึ่งห้าแปดนะครับ หนึ่งห้าแปด ตอกพอพานชัดเจน ตอกกรรมการ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอกกรรมการด้านล่างชัดเจนนะครับ นี่แล้วดูไก่หนุ่ม อือหือ คือรุ่นหนึ่งสุด สุดประเทศไปแล้วนะครับ แต่ละเนื้อ ชมมันกล้องใกล้ๆกัน นี่นะครับ ไก่หนุ่ม ขนตรงหลังคอกับหน้าอกนะครับ จะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นบล็อกไก่หนุ่มนะครับ นี่เห็นไหม คือสวยมากนะครับ มา องค์นี้ผมขอสงวนราคา โอ้ เลขเบี้ยว ขอเสนอราคาเปิดไว้ที่ ห้าพัน แปดร้อย รวมส่งให้ฟรีนะครับ จริงๆต้องไป หกพัน แล้วนะ ของสำหรับอัปปาก้ายาแดงกรรมการบล็อกไก่หนุ่ม จริงๆต้องเปิด หก นะครับ แต่ผมเอาแค่ ห้าพันแปดร้อย รวมส่งให้ฟรีนะครับ พี่ๆท่านไหนปิดเดี๋ยวผม มีลดราคาให้นะครับ มีลดราคาให้แน่ๆอยู่แล้ว ผมลดให้พี่ๆทุกท่านแน่นอนครับ อ่า อาจจะแถมแจกพระไปด้วยเลยนะ <laughs> โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทีนี้ มา นี่เลย เนื้อรุ่นหนึ่งเหมือนกัน เนื้อนวะนะครับ นวะหน้ากากทองทิพย์นะครับ สวยมาก ต่อกรรมการนะครับ เหรียญนี้ เลขโค้ดหก หกสี่หรือหกห้านะ จำไม่ได้ เยอะมาก อ่า เลขโค้ดหกสี่นะครับ สวยมาก เดี๋ยวจะพระพินมุม สวยมากๆนะครับ งานหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีบี้แบนบุบหรืออ้านะครับ หายากนะครับ เนื้อนวะหน้ากากทองทิพย์ต่อกรรมการนะครับ หายากทั้งหน้ากากเงิน หน้ากากทองทิพย์นะครับ สำหรับนวะกรรมการ <coughs> นี่ สวยมากๆ มา องค์นี้ผมขอเปิดในราคาที่ เติมเติม สี่พัน ถ้วนไป อ่า สี่พันถ้วน ผมแบ่งปัน แบ่งปันให้นะ สี่พันถ้วนรวมส่งให้ฟรีนะครับ ถูกใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ มา ทีนี้ เหรียญที่จะแบ่งปันผมขอเบรกไว้เท่านี้ก่อน อ่า เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะแบ่งปันเนื้ออะไรอีกนะครับ ที่อยู่ในถาดอะไรอย่างนี้นะ เนี่ย ทีนี้มา ผมเพิ่งได้หัวเลดมานะครับ หัวเลดรุ่นมหามงคล หนึ่งหกแปด นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับ นี่เลขโค้ด เก้าแปด นะครับ เลขมังกรนะครับ นี่เลขมังกรเลย อ่า แต่องค์นี้ไม่ ไม่ได้ปล่อยนะครับ ผม ผมเก็บ ผมกะเอามาห้อยคู่แบบนี้ หน้ากากทองคำเหมือนกัน อย่างนี้เลย อ่า ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากได้หัวเลดเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ ลองทักแชทมาได้เลยนะครับ นี่สุดมากสุดจริงนะครับ ทีนี้มา ผม ตอนนี้นะครับ ผู้ติดตามผมจะครบ หกร้อย ท่านแล้ว ผู้ติดตามผมจะครบ หกร้อย ท่านแล้วนะ คือแบบ โอ้โห ดีใจมากๆเลย จะได้ครบ หกร้อย ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวครบ หกร้อย ซับสไครบ์ เมื่อไหร่ ผมนี่เลยจะมาแจกเลท เอาเลทกล่องเลทหาย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่กล่องเลท ไม่ใช่กล่องเลท เลทข้อมือนะครับของ นี่เลย พันล้านนะครับ ของหลวงปู่บุญมานะครับ ผมจะแจกเลยนะ ผมจะแจกเลยพอครบ หกร้อย ซับสไครบ์ เมื่อไหร่ ผมจะสุ่มแจกนะครับ ในคลิปต่อไป สมมติว่าพรุ่งนี้ครบ หกร้อย นะ ผมก็จะโพสต์ โพสต์เลยในวันนั้นว่ามา ใครอยากได้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วผมจะมาสุ่มแจกนะครับ พี่ๆท่านไหนกดแล้วไลค์แล้วแชร์แล้วคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่า ไลค์แล้วครับน่าเรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะสุ่มเลย เขียนชื่อเล่นมาด้วยก็ได้นะครับ จะได้จับฉลากกันง่ายๆนะครับ นี่มาดู นี่ โอ้ยสุดแม่ หลวงปู่บุญมานะครับ แจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับ ขอแค่ร่วม สนุกนะครับ แค่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถึงหกร้อย subscribe เมื่อไหร่ ผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมรอเลยรอเลยนะครับ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจริงๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้นะ อาจจะมีประมาณนี้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่า คลิปต่อไป นี่เดี๋ยวผมมาเปิดให้ ราคา โอ้โห ย่องเบามากๆ รุ่นรวยเลื่อนบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นเรทสี่บาทนะครับ ดูความงาม อันนี้คือเดิมๆเลยนะ เดิมๆเลยนะ ยังไม่แกะถุงซีลเลย นะครับ เดิมๆเลย ยังไม่แกะถุงซีลเลย นี่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจติดกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดราคาเบามากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ